สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาเสื้ออัดพลีทคอปกกระดุมหาหน้าแล้วก็อยากได้แบบเรียบๆนะคะสารแนะนำเป็นรุ่นที่สาใส่อยู่ค่ะ เป็นพีทนะคะ เนื้อพีทอัดลงอัดตรงแบบนี้นะคะ เป็นกระดุมหาหน้าเรียงเม็ดแบบนี้ค่ะ ปกคอนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหลี่ยมๆลงมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาตัวแขนเสื้อนะคะ ยาวเลยข้อศอกมาแบบนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยืดขยายตามตัวได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ สีที่สาใส่อยู่คือสีเทาค่ะ และอันนี้นะคะเป็นสีชมพูค่ะ ลูกค้าขาจะเป็นชมพูลักษณะเหมือนชมพูอมม่วงนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวค่ะ เป็นเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ เขามีสีขาวค่ะ ขาวเป็นขาวแบบขาวโอโม่นะคะ และสีสุดท้ายค่ะเป็นสีดำค่ะ ลูกค้าขารุ่นนี้นะคะใส่ง่ายค่ะ ใส่ได้ทุกโอกาสเลย ใครที่ชื่นชอบสไตล์งานคอปกแบบนี้นะคะ ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ